สวัสดีครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของสปริงกันนะครับ ขั้นแรกก็ไปที่ปุ่มนี้ครับ เลือกคำว่า part นะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เข้าสู่โหมดสเก็ตของชิ้นส่วนนะ Sketcher Mode ฮะสปริงที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ เรามาดูโครงสร้างของสปริงนิดหนึ่งนะครับสปริงเนี่ยนะครับ การจะสร้างได้ก็ต้องมีการหมุนใช่ไหมฮะ หมุนให้ครบรอบ ทีนี้ จะหมุนได้ก็ต้องมีแกนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนเส้นตรงนะเป็นแกนขึ้นมาก่อน ก็จะสั่งลายครับ เขียนนะครับเส้นตรงนะครับ ดึงลงมาในแนวดิ่งนะ ถึงประมาณ ตรงนี้นะ แล้วก็ enter เพื่อจบคำสั่ง จากนั้นนะครับสปริงพอมีแกนหมุนแล้วก็ต้องมีหน้าตัดใช่ไหมครับ ทีนี้หน้าตัดเนี่ยเราจะเป็นเอาวงกลมดูก่อนนะกลมนะครับ แล้วก็เลือกนะครับสเก็ตบริเวณไหนก็ได้นะ ในที่ผมสเก็ตบริเวณนี้ อ๋อโทษทีอันนี้เป็น Object ชนิด point นะครับ เราก็ undo นะแล้วเราก็ไปเลือก circle นะครับ เขียนวงกลม นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วนะครับ มีแกนมีหน้าตัดครบแล้ว แล้วก็ไปคลิกขวาเลือกคำว่า done คลิกขวาเลือกคำว่า นะครับ finish sketch นะฮะ จากนั้นนะครับโปรแกรมก็จะหลุดออกมาด้านนอกนะครับ พอหลุดออกมาด้านนอกนี่เราก็ลอง คลิกขวาเลือก isometric view ดู นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่านะครับ พอเป็น isometric view แล้วเนี่ยมันเอียงกระเทเล่อย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการย้าย sketch นะครับ ก็คือไปเปิด origin ลงมานะครับทำเหมือนเดิมฮะ sketch นะครับ คลิกขวาเลือกคำว่า redefine นะจากนั้นหาระนาบที่จะเขียนนะครับ โอเคระนาบ xz คลิกลงไปเห็นไหม อันนี้ก็จะได้ นะครับชิ้นงานอยู่บนระนาบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไป ซูม select อ๋อโทษที zoom all นะครับ zoom all จากนั้นนะครับเราก็มีหน้าที่ต่อไปก็คือ การใช้สปริงนะครับ ก็คือไปที่ part feature ไปเลือก coil นะ coil ตัวนี้ คลิกลงไปนะครับ จะปรากฏนะครับ dialog ขึ้นมา แล้วก็ชิ้นงานตัวนี้นะครับ จะโดน select profile นะครับ ก็คือหน้าตัดกลมเนี่ยโปรแกรมรู้ทันทีเลยนะครับ ว่าจะเอาตัวนี้ไปยืดเป็นสปริง ต่อไปแล้วก็ โปรแกรมก็จะ prompt ให้ที่ axis นะครับ ก็คือเลือกแกน แล้วก็ไป คลิกที่แกนนี้นะฮะ พอคลิกปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลอง rotate ดู นะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวลอง rotate ใหม่นะ ต้องใจเย็นๆนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแกนโอเคนะครับ ตอนนี้มันจะคลิกขวาเลือก done Free rotate คลิกขวาเลือก done นะเอาคำสั่ง ปิด Communication Center ไปก่อนนะเขาชอบขึ้นมาเตือน ตอนนี้เราจะเห็นว่าสปริงจะมุดหัวลงนะ แล้วก็มีนะครับ การเลือกนะครับก็คือ สลับทิศนะครับ ให้มุดหัวขึ้นหรือมุดหัวลงนะ อย่างนี้นะครับที่ปุ่มนี้นะ ในนี้เราจะให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อมาครับทิศทางนะครับ อันนี้นะครับวนขวานะครับ ก็คือจะวิ่งมาจากขวานะครับ คือเรามองจากด้านบนลงมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเกลียวเนี่ยจะวนขวา ถ้าอย่างนี้คือเกลียววนซ้ายนะครับ เนี่ย สลับได้นะครับ นี่เราเกลียววนขวาแล้วกันนะครับ แล้วก็ เราก็ไปดูที่แท็บต่อไปนะ Coil Size นะครับ Coil Size ก็จะให้เรากำหนดข้อมูลนะครับว่า pitch and revolution ก็คือ pitch ก็คือระยะห่างระหว่างแต่ละรอบของสปริงนะ อันนี้คือ 1 รอบใช่ไหมฮะ ความกว้างของ pitch 10มิลลิเมตรก็คือ จากใจกลางของ สปริงนี้ขึ้นไปถึง เส้นครบรอบนี้ห่างกัน 10มิลลิเมตร อันนี้คือระยะ pitch นะครับ การบอกแบบที่ 2 ก็คือนะครับ revolution and height ก็คือบอกจำนวนรอบแล้วก็ความสูง นะครับ โปรแกรมก็จะหานะครับ ระยะ pitch ได้เองก็คือเอา ความสูงลบด้วยจำนวนหารด้วยจำนวนรอบใช่ไหม ก็คือ height หารด้วย revolution ก็จะได้ pitch นะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมก็จะไม่ต้องให้กำหนดระยะ pitch แต่จะให้กำหนดความสูง height แทน นะครับ อันที่ 3 ก็คือเป็นลักษณะของ pitch and height ก็คือให้ระยะ pitch ให้ระยะ height ก็คือความสูงมาให้ระยะ pitch มา เราก็จะรู้เองว่ากี่รอบ นะครับ โปรแกรมคำนวณได้เองว่ากี่รอบ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องกำหนดนะครับ ส่วนสุดท้ายนี่คือ spiral นะครับ spiral นี่ก็คือจะเป็นลักษณะแบบยากันยุงนะครับ ก็คือ จะขดแล้ววนเกินออกไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าผมให้สัก3รอบ นะครับ ลองซูม all ดูนะ เห็นว่าถ้าเป็น spiral เนี่ยมันจะวน3รอบนะ อย่างนี้กางออกไปเรื่อยๆนะครับ เราลองโอเคดูก่อน coil end ยังไม่พูดนะ ลองโอเคดู นะครับ อันนี้คอยโปรแกรมจะคำนวณนานสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้คือ spiral เห็นไหม spiral นะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะยากันยุงแบบนี้นะครับ ทีนี้คลิกขวาเลือกคำว่า done ครับ ลองไปนะครับ edit นะครับ แล้วก็ไปคลิกคอย1คลิกขวา เลือกคำว่า edit feature นะครับ จากนั้นไปที่ coil size นะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น pitch and revolution นะครับ ก็คือให้ระยะ pitch แล้วก็ จำนวนรอบมา จากนั้นเราก็ rotate ดูนะฮะ ในที่ให้ไป 3 รอบนะครับ 3 รอบก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับ คลิกขวาเลือก Done นะ ผมก็ลงไป 3 UL นะครับ แล้วก็ pitch เป็น 10 มิลนะครับ taper นะครับ taper ก็จะเป็นมุมนะครับ 15 องศา เราลองกลับใส่ค่า 15 ดู จะเป็นมุมที่บานออกของสปริงเห็นไหม ก็คือสปริงเนี่ยยิ่งวนยิ่งบานออก แต่ถ้าหากเราจะให้นะครับ มันหดลงก็ให้ยิ่งวนยิ่งหดลงก็เป็นลบ 15 องศา เห็นไหมมันยิ่งวนยิ่งหดลงนะครับ จากนั้นเราก็ไป โอเคนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่เช่นกันนะครับ โปรแกรมจะคำนวณนานสักนิดหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ละสปริงนะครับ ก็เห็นว่านะครับชิ้นส่วนสปริงเนี่ยนะฮะ ก็จะสวยงามนะครับ แต่ทีนี้ว่ารู้สึกว่าวงกลมเราจะใหญ่ไปหน่อย นะครับ คอยของสปริงนี่จะใหญ่ไปหน่อยนะหน้าตัด แล้วก็ไปแก้ได้นะครับ ก็ไปที่ Sketch 1 Edit Sketch นะครับ Edit Sketch จากนั้นก็ไปดึงนะครับ คลิกที่เส้นรอบวงของวงกลมแล้วก็ดึงหดลงมา เห็นไหม พอดึงหดลงมาปุ๊บเราคลิกขวาเลือกคำว่า Done คลิกขวาเลือกคำว่า Finish Sketch นะ Finish Sketch พอ Finish Sketch เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นสปริงเนี่ยนะครับ เส้นลวดของมันจะเล็กลง เห็นไหม อันนี้ก็จะเส้นลวดเล็กลง เห็นไหมครับ ตรงนี้ นะ ทีนี้ ผมจะลองนะครับ ปรับ Edit Feature นะครับ Edit Feature ที่ Coil แล้วผมไปปรับ Coil Size นะครับ ให้เป็นซัก taper นะลอง coil size ให้ taper ให้เป็น0นะคือเท่ากันหมดนะครับ แล้วเปลี่ยนจำนวนรอบเป็นแค่สัก 2 รอบก็พอจะได้เห็นชัดๆนะครับ จากนั้นจะมาดู coil end กัน นะครับ coil end คืออะไรนะ coil end ก็คือลักษณะของ การกำหนดปลายของสปริงนะครับ ถ้าสมมุติว่า start นะครับ start natural คือปกตินะครับ เราก็ลองดูนะ คลิกขวาเลือก isometric view มาดูนะ อันแรกจะเห็นว่าถ้า natural เนี่ยนะครับ สปริงก็ หมุนไปปกติธรรมดา ตามที่โปรแกรมคำนวณได้นะครับ เราเห็นว่า นะครับ พอวนเนี่ยนะครับ ลักษณะการวนก็คือจะชี้ตรงขึ้นไปวนไปด้วย แล้วก็ ชี้ขึ้นบนไปด้วย เห็นไหมแต่ถ้าเราเลือก start เป็น flat นะครับ flat นะ option flat เราเห็นว่าด้านล่างเนี่ยนะครับ จะวนก่อนนะครับ บนก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับคำว่า flat นี่ก็หมายถึงว่าต้องการให้ปลายสปริงตรงนี้เรียบนะ flat ก็แปลว่าเรียบ ก็คือตรงนี้เรียบไม่มีระยะ pitch นะแต่ถ้าหากเป็น natural นะครับ natural เนี่ยมันจะขึ้นไปเลยนะมันจะตรงนี้จะไม่เรียบนะครับ แล้วก็ทำเป็น flat ที่พอ flat ปุ๊บเนี่ยมันจะมี transition angle นะอันนี้เขากำหนดไว้ 90 องศา คือพอหมุนไปนะครับ transition angle นี่ก็คือเป็นลักษณะของให้สปริงเนี่ยนะครับ เกินขอบเขตไปได้กี่องศานะครับ เกินจากที่เรากำหนดได้กี่องศา แล้วก็ flat angle เนี่ยคือบริเวณที่จะให้มันราบเรียบอย่างเงี้ยนะครับ ราบเรียบอย่างเงี้ยนะครับ จะให้เป็นกี่องศานะครับ ก็คือ 90 องศา แล้วก็ transition รวมกันก็เป็น 180 ใช่ไหมก็คือมีการ transition มา 90 นะครับ แล้วก็ flat angle ตรงบริเวณนี้ 90 องศา รวมเป็น 180 ก็คือครึ่งรอบ จากนั้นก็วนขึ้นด้านบน วนขึ้นด้านบน เห็นไหมถ้าหากเราเป็น natural นะครับ สปริงจะสั้นลง เห็นไหมถ้า flat สปริงจะยาวขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีการบวกมุมอีก 90 องศานะครับ transition angle ตรงนี้ เราลองกระโดดเป็น 0 องศาดูนะ transition ไม่มีนะครับ แล้วเราลองเลือก natural ดูเห็นไหมสปริงจะยังคงเท่าเดิม เห็นไหม flat นะครับสปริงเท่าเดิมนะแต่ทีนี้ว่าลักษณะของ flat angle นี่จะไม่เกิด เพราะว่า transition นี่จะเข้ามาช่วย flat angle นะครับ แล้วก็ใส่ไปสัก30 นะครับ คือ transition ไปก่อนสัก 30 แล้วก็สั่งให้มัน flat นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวสปริงมันจะเกิดความเครียดเยอะนะครับ ถ้าเราไปบังคับดัดมันโดยไม่มี transition angle นะเราก็มีสักนิดหนึ่งนะ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือด้าน start ถ้าเราโอเคไปนะครับ เราโอเคไปนะครับ อันนี้ก็คือสปริงนะฮะ เห็นไหมด้านนี้จะเรียบนะครับ ส่วนด้านนี้ไม่เรียบใช่ไหมฮะ ไม่เรียบแล้วก็ทำได้อีกเช่นเดียวกัน ก็ไปที่คอยหนึ่งคลิกขวาเลือกคำว่า edit feature นะ coil end end นี่เราก็ให้เป็น flat ได้นะ flat แล้วก็ใส่ transition angle เท่าไหร่ เช่น 30 นะ flat angle สัก 90 นะ เห็นไหมอาจจะดูไม่ชัดนะครับ ผมดึงลงมาให้ดูนะครับ transition angle 30 flat angle ลองเป็น 0 ดูก่อน เห็นไหมแล้วดู transition angle เป็น 0 เห็นไหมปลายมันจะเรียบ ไอ้ปลายมันจะเฉยๆนะ เราพอใส่ transition angle เข้าไป 30 นะ โปรแกรมจะทำการยืดออกมาให้หน่อยหนึ่ง เห็นไหมฮะ จากนั้นเราจะบังคับเข้าไป flat angle ว่า 90 องศา นะ ก็คือตรงนี้จะราบเรียบไป 90 ถ้าเราใส่ 180 นะอันนี้ก็จะราบเรียบไปอีก180เราลองไป look at ดูนะ look at แล้วดูที่ระนาบ นะครับ yz นะ เราเห็นด้านล่างก็เรียบนะเพราะ flat ด้านบนก็เรียบก็คือ flat ทั้งคู่ เห็นไหมฮะ มันคือจะมี transition มานิดนึงแล้วค่อย flat นะครับ อันนี้ก็มี transition นิดนึงแล้วค่อย flat นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น โดยโครงสร้างของสปริงแล้วเนี่ย ขณะที่มันอยู่ตรงนี้ เราจะไปดัด flat โดยตรงไม่ได้ ต้องมี transition ให้มันสักนิดนึงว่า ยกขึ้นไปสักเท่าไหร่แล้วค่อยตัดตรงนะครับ ไม่งั้นโปรแกรมจะคำนวณยาก แล้วก็ ชิ้นงานผลิตจริงเนี่ยก็จะเครียดนะครับ ชิ้นงานจะมีความเครียดเยอะนะครับ เพราะเราเอาไปหักมันทันทีนะครับ ไม่มี transition ให้มันเลย นะครับ เราก็ไปโอเค นะครับ คือนี้จะต้องเป็นการดีไซน์สปริงนะฮะ การจะดีไซน์ต้องดูดีๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะได้สปริงนะที่ด้านบนด้านล่างเรียบนะครับ แล้วก็มีมุม transition สักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นงานสปริงนะครับที่ คลิกขวาเลือก isometric view นะงานสปริงที่ไม่ยากอะไรนะครับ แล้วก็ save นะครับ save เป็นชื่อว่าสปริงนะ งานสปริงแล้วก็ save นะครับ อันนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนสปริงอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็สร้างชิ้นส่วนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องรอสักครู่นะ โอเคโปรแกรมเซฟลงดีแล้วเราก็ปิดไป นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อในบทต่อไปครับ